บรรยากาศ
อายุมีมือสมังแบกร้อย ก็บ่มีกี่คนก็เรียกละโน้ย ไอ้ยิงเที่ยวนาเด็กน้อย
น้อยเขาเฮงอยู่
เออ ก็เฮงอยู่
ฝนตกพี่น้อง ฝนตก ตกซุ่มหำเก็บเข้ามันนะ ปูนาพี่น้อง ก้นปู ขมะมันนะ ฝนตกแดดออก น้อง ฝนตกแดดออก บรรยากาศ จี่แล้วตำ ตำป่น
กะแซ่บแล้ว
อันยัง
ตำใส่กระเทียม
จี่แล้วตำ เดี๋ยวก็ใส่ผัก
ตำปูนา
ต้นน้ำหานา
ตำปูนา มันมีไข่อยู่นะ นี่เนาะ ดิบบ่เนี่ย ดิบนี่ยัง นี่อยู่นี่ ยังเฮิมๆ อยู่นี่หวะ เฮิมอยู่
สุกแล้วมันอันนั้น ออกมันเหลืองแล้ว
บรรยากาศ
อ่องมันเหลืองแล้ว
อ่องมันเหิม นอน
อันนั้นนอน อันนี้ผัก อันนี้ตำหูอันนี้
บ่ตำกินส้มว่ะ ส้มโอพี่น้อง เปรี้ยวหวาน
บ่เห็นจักเทื่อผู้ไทย ถ้าเขาเห็นจักเทื่ออยู่บ่ล่ะ
เขาเบื่อแล้ว เขาเบื่อหน้าผู้ไทยแล้วว่ะ
เขาเบื่ออยู่บ่
เบื่อแล้วเนาะ
เห็นแต่อันนี้ยักษ์ทุกอย่างบ่
ก็มันหนักบ่ที่เซอร์เอาหูเยอะท่าน มันเบอร์ 10 ผู้บ่นะ เบอร์ 10 เบอร์ 9 ครึ่งพอดี
เซอร์บ่ได้ก็เคิงมันน้อย เบอร์ 10
นี่เขาเขิงนะ
เนาะ
ทำใจน้ำมันไปหัน
เนาะ
น้ำมันก็ไปทอดเรา
เออกระตามดอก ขี้ไฟโบราณ กำลังกินอ่อน
น้ำปลาแดก
เป็นไง
น้ำหอม
สี่เบิร์น
ป่นปู
คุณปู่เสร็จแล้ว
ตำปู
อ้าวอุดหนูวันนี้
น้ำปลาแดกนัว
อุดหนูอุดหนู
แซ่บสิ
เซอร์บี้แห่งแซ่บ
เยอะบนบัวลวก
ป่นปูผักกระเดาพี่น้อง
ขึ้นกับบ่กิน
ผัก
มันก็ไปอยู่
กาด กะหล่ำพี่น้อง ผักกับ พริก
มาบ่กินเนาะ ปลูกอันนี้หอน
ลูกโดด
เทลงมา
กินก้อนรถเนี่ย
โอ้สุภาพอยากกินข้าว
มาบ้านเนี่ย
จิ้มจิ้ม ตำมะฮุ่งเด้บายักกำลังตำมะฮุ่งอยู่
ตำหุ่ง ตำ ถ้ามีโนเด็ดพี่น้องตำหุ่งสดน้ำ รอมีโนเด็ดอยู่พี่น้อง
แล้ว
จานพิเศษ
กินรส
รอเมนูเด็ดพี่น้องเคยกินอยู่ว่าตำหุ่งกัน แช่น้ำ โบราณ <laughs> อันอย่างคือเสื้อน้ำคือตำบักยมมือ
มะกรวยกระเซอ
เออมะกรวยกระเซอบ่
เออกรวยกระเซอ
มะกรวยกระเซอ
กินล่ะกินข้าว
เข้ามือพี่น้อง
เข้ามากินนี่
เข้ามือ เข้ามือ
เขามาจะกิน
หอมเลยเนี่ย
หอมนะ
แล้วเราไปค้น
หอมหอม
เข้ามือหอม ปนเข้ามือเนาะ
เห็นกันกับยายอยู่ แล้วก็ไป
ข้าวพันธุ์น่ะ
แล้วก็ไปวัดพี่น้อง
ข้าวพันธุ์แจ่น
เอาพันธุ์แจ้นมาไป
อือท้อง หอมไหมเนาะ
ผักกระเดา
คุยคำเยอะเลย อื้อหือ
มื้ออื่นก่อนเดี๋ยวไปซี่ยินคือกัน
รส
มันสิเป็น
หอมไหมวะ มันหอมอยู่นะ หอมเนาะ
อืม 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 เดี๋ยวกูงอมเผาเห็น
อยู่ตรงนี้แหละ
ปรุงบ้านเฮาบ่
อืม หุงโบราณนี่นี่
มันเป็นตลาด
โบราณ
ใช่
ที่จะสิถึงไหม
จับโบราณ
อาจารย์นะ
นะฮะเนอะ
อาจารย์มาอีก
นี่สีมันจะเป็นโบราณนะพี่น้องมึง สีขาว เอาไปแล้วถ้าพริกสด
เอามากอก
กล้อง
นกไรพักเราเพราะว่าบ่ครบเนาะ
เขาลวกเป็น
ก็พักเราอันผมบ่ครบกันนี้นะ
หวาน
ต้นหน้าพอเน็ตยังบ่คม มันนี่เอามา มันนี่เขากำผักมาให้
มันกำไปแล้วมากินพ่อกับฉันเมื่อคืน
ก็กำไปเฮือนครู
ครูเหรอ
ครูได้แล้ว ยายก็บอกจักก่อน ว่าครูแก้เขา นี่เธอทำแน่ครูบ้านเฮา ตอน มันมีเรื่องเบิดบ่ อยู่บ้านเฮามีบ่ อยู่บ้านเฮามีบ่
มีแล้ว มันก็เสิร์ชนะ กินท่าอิ่มเลยพี่น้อง
เอ้า ส่งขึ้นมาแล้วนะ เรื่องได้เอาอาจารย์มาเนี่ย ถึงหลังเนาะ
มาทางเรา
อ่ะ
โอ้โห ส้มปลาน้อย
อุกระปู
อืม
โบราณเคยกินบ่อุกระปู
โบราณ ส้มปลาน้อย
ส้มปลาน้อย ใช่
ถ้าส้มปลาน้อยอันตลาดบ่นะ
เออ ปลาน้อยเจ๊ก
บอก สีเบิ่งดูพี่น้อง นี่แหละ
เอาป่นกะปูเข้าไปพี่ น้อยเข้าไปพี่
เออ อยู่ไหม เออ
กระโดดกลับมา กิน กิน
บ่ทันได้ยากกินรส
เราอยู่ยากเข้า เด้อเข้า
เป็นได้ตำหุ่ง
แซ่บอยู่ จืดดี
โบราณนี่
กินข้าวมันสุกเบิด กินข้าวยาย
โอ้ ครับ
เขาสองจิ๊บ
เข้าสิ
เต็มจิ๊บหนึ่ง
ไทยอันนั้นพร้อมได้บ้าง
โอ้ ลมบ่
ล้ม รูดบ่
สั่งมา
ครับ เออ
เพิ่นมาไทยบ่
ปลอดภัย มันไว้ สั่ง